นี่ครับองค์พญานาคนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนั้นไปมุดถ้ำพญานาคนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับผมจากช่องหัวใจมีตีน Ontheway นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่หน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ โบราณกาลนั้นเชื่อกันว่าหน้าวัดไทยนะครับเป็นเมืองหลวงของพญานาคนะครับซึ่งเป็นเมืองบาดาลอยู่ข้างล่างแม่น้ำโขงนี่ครับหน้าวัดไทยจึงมีการปั้นถ้ำจำลอง เดี๋ยวเราไปรับชมถ้ำจำลองของเมืองพญานาคกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือถ้ำพญานาคตรงวัดไทยอำเภอโพนพิสัยนะครับ ข้างบนจะเป็นรูปพญานาคที่พ่นน้ำอยู่ครับส่วนข้างล่างนั้นก็จะเป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวไปรับชมข้างในว่า ในถ้ำพญานาคนะครับซึ่งเป็นถ้ำจำลองนะครับ สร้างมาจากจินตนาการนะครับว่าข้างในนั้น ใต้เมืองบาดาล มีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ นี่แหละครับตอนนี้ผมเข้ามาแล้วใต้เมืองบาดาลนะครับ ตรงนี้นั้นเปรียบเสมือนประตูทางเข้า เมืองบาดาลนะครับ ข้างในก็จะมี ทรัพย์สมบัติของพญานาคนะครับ นะฮะทรัพย์สมบัติของพญานาค ที่ว่า พญานาคนั้นมีทรัพย์สมบัติเยอะนะครับไปดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ
ภายในถ้ำนะครับแบ่งเป็นถ้ำจำลองเจ็ดห้องแต่ละห้องจะแสดงถึงเรื่องราวของเมืองบาดาลเช่นห้องสมบัติของพญานาคจำลองถ้ำใต้บาดาลที่เป็นที่เก็บสมบัติของพญานาคเอาไว้ทั้งแก้วแหวนเงินทองผนังห้องเป็นสีทองบริเวณทางเดินประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ เล่าเรื่องราวถึงตำนานของพญานาคและโลกบาดาลนะครับ
นี่นะครับภายในถ้ำพญานาคนะครับ ก็มีรูปวาดที่สวยงามนะครับรูปวาด ฝาผนังนะครับก็มีรูปพญานาคแล้วครับ นี่ก็อีกเป็นประตูหนึ่งนะครับที่ จะเข้าสู่วัง บาดาลนะครับ
วัดไทยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับเชื่อกันว่า ด้านล่างแม่น้ำโขงตรงวัดไทยเป็นเมืองหลวงของพญานาคนะครับ และวันออกพรรษาตรงหน้าวัดไทยก็จะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่สำคัญที่สุดครับ
มีเทวดาครับที่จับพญานาคไว้นะครับ
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับที่มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ห้องต่อไปครับจะเป็นห้องสมบัติของพญานาคครับ
มุมนี้คือมุมเหล็กไหลนาคราชนะครับ รอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทเหล็กไหลนาคราชแห่งเมืองบาดาล ตรงนี้คือพระอุปคุต มหาเถระนะครับ มุมนี้ นี่ครับพระอุปคุต แล้วก็มีพญานาคนั้นเฝ้าอยู่นะครับ ตรงนี้คือมุมแก้วพญานาคนะครับ แก้วพญานาคหรือบางตำราที่เรียกว่าแก้วจันทรการเป็นดวงแก้วประจำกายของพญานาค และเกิดขึ้นด้วย บุญญฤทธิ์ของพญานาคนั้นๆการปรากฏแก้วพญานาคประจำกายจะบังเกิดขึ้นในวัยอันควรนะครับ เมื่อพญานาคนั้น มีอายุ ที่ ถึงเวลาอันควรก็จะมีแก้วพญานาคเกิดขึ้นเองนะครับ นี่ก็คือมุม ที่มาสักการะพญานาคนะครับ ตรงนี้คือกลาง กลาง กลางถ้ำพญานาคแล้วนะครับ ตรงนี้ สีทองพันธการนะครับ มุมนี้ ห้องสมบัติสีทองพันธการหรือห้องโถงที่สำคัญที่สุดอีกห้องหนึ่งของพิพิธภัณฑ์พญานาควัดไทยนะครับ มุมนี้ก็จะมีสมบัติของพญานาคเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูหีบสมบัตินะครับ หีบสมบัติ สร้อยแหวนเงินทองนะครับ ว่ากันว่าพญานาคนั้นมีสมบัติเยอะนะครับ ตรงมุมนี้ก็เป็นมุมนะครับ สมบัติของพญานาคนะครับ ตรงนี้เป็นตอนปลายของถ้ำแล้วนะครับ
ในวันออกพรรษานะครับ หน้าบริเวณวัดไทย ก็จะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาค อำเภอโพนพิสัยรวมถึงจังหวัดหนองคายก็จะคึกคื้นขึ้นมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจากหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ คลิปนี้เสียงอาจจะไม่ชัดบ้าง หรือว่ากล้องอาจจะสั่นบ้างต้องขออภัยนะครับ
ขึ้นไปตรงนี้ก็คือลำตัวของพญานาคที่พ่นไฟอยู่นะครับ เอ้ยพ่นน้ำอยู่นะครับประทานโทษเนี่ย โอเคครับขอหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยค้าขายร่ำรวยมั่งมีเงินทองเดินทางปลอดภัยนครนคราชวัดไทยนะครับ